สบายดีพี่น้อง วันนี้ใครมาเยี่ยมมายาม
มีมาดามออสซี่นะครับพร้อมกับคุณหมอทั้งสสทะเบียนพอชิตะ
พ่อชิตะ
แล้วก็ หลายคนครับทีมงาน
พ่อหักทาง
มาพอหยุดกาบ่ได้ยังให้เพื่อนดอก
พ่อหักทางใต้บ่
เออพอหักอีหล่ะ
เพิ่นก็กลับบางหนึ่งหันละพี่น้อง
ครับนี่นะเพิ่นให้จับ
เอาฮักอันนี้เอาไปยังนี่
ไปให้ปลา
ต้นอะไรเนี่ย
ผงชูรส
ต้นผงชูรส
แต่ว่าภาษาทางการเขาเอิ้นหยังดอก แต่ว่าเขาเอิ้นผงชูรส
ฮักฮักฮัก
เอามีมดแดงด้วยเหรอ
มดแดงอย่างอะมดแดงไง
มดแดงส้ม
กะยะยะเอาขึ้นสูงเอาลงต่ำ
ทั้งมันตัวนี้
เอาห้างมันมาเนาะ เอาห้างมันมาเลยติ
เออ
บรรยากาศทงไฮทงนา
เงินนี่เพิ่น กินแกงหน่อไม้บ่ซับหน่อไม้ให้จังหน่อไม้เกิดหลายแล้ว
พี่น้องมาเยี่ยมมายามซับเอาเลยเนาะใหม่บ่แพง อยากอยากได้เท่าไรเอาเลย บ่แพงพี่น้องไม่หอดผักขา ผักขาไม่ติ้งเก็บไปหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังกินอยู่
สับหน่อไม้ไปแกงน้ำ สับหน่อไม้สับหน่อไม้ไปแกง อย่านั่งก็สิอยู่ในบ้าน
ในบ้าน
อยู่ในบ้านพุ่นแล้ว
บ่ได้ยากดอกอย่านาง
ที่แกงอยู่นี่หรือจะไปแกงบ้านจะได้สับให้
แกงนี้ อย่านางบ่อึดดอกอยู่บ้าน
อย่านั่ง เดี๋ยวเสือเสียมาสับให้
หักโลด
หักโลด
หักได้ก็หักเลยแต่ว่ามันมันสิแสบขึ้นเป็นนอสั่นๆเฮาว่า
สีน้อยสั่นๆว่าได้เลย ไม่สั่นๆไปเสียงเสียง
อันนี้มันยากปวดเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ แกงพ่อกิน
อันนี้อันนี้เขาเอื้อนต้องเอื้อนเนี่ยก็ต้มต้มเสื่อมแต่เขาเอื้อน
ต้มเสริม
ต้มกินกับน้ำพริก
อยู่
นี่เดสีดำนี่
ปั่นเลยบ่พ่อนี่
จักสิปันเลยจักสิรถไถนาหน่อยไถเบิ่งก่อนเพราะว่าจะ เฮ็ด แต่ไทยเฮียนพักกันเฮ็ดเป็นเอาหมูตกกาหน่อยเลย
คนก็หลายเด้เนาะ
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดหยังพ่อเนี่ย
ก็เฮ็ดจังซี่เท่าไหร่ครับแต่ว่าสุปีสิสุปีสิวาน
อืม
วานแต่มันมันนั่น
วันนี้มาดาม
น้ำมันหลายตลอด
มาดามอยากกินแกงหน่อไม้ค่ะ มาดามเพิ่นก็เลย เลยสิเอาหน่อไม้ไปสู่มาดามกิน
โอ้ยมีเกิดกำลังเกิดเมิดไปเมิด
พุ่น ปอพุ่น
แม่นบ่
สองฟัง
โอ้มันแก่โพดแหม
ได้อยู่เขาก็หักออก
นี่ล่ะเคินคนกระเทินเนาะ อีหลีบุมอะบ่แม่นผู้หญิงเด้ คนกระเทิน
นี่นี่ยังสิเกียงยังสิยังเสียบนี่ โอ้มาจับนี่
นี่ล่ะอนาคต ฐานบั้งไฟหมอโปรโมทให้พอแล้วแม่
ถามบังไฟอะไร
ฐานบั้งไฟ ธุรกิจน้อยๆแหมธุรกิจใหม่แหม
พูดเอาไปไว้พุ่นเถอะ
ของของเพื่อนบอกว่านั่นเขามีผล ข้างเคียง
เท่ากับเป็นเซเว่นน้อยไหมพอ
ไปดู
เอาอีหลีเด้
เอาใหม่
ทำไมกำลังเกิด ผลกำลังมา มันเป็นงานหน้าเขาเจ้าเอื้อนหน้าคู่แต่มันเป็นหอมไหมครับ หน้านี่มันจะเป็น นี่แหละเป็นอย่างวันจังขาดจังขาดเพราะว่าหน้ามันลงมาจังสิ
ถ้าเป็นอาจารย์สันมันออกไปหน้าเพิ่น
แล้วมันก็มันก็เป็นคลองไปจังสิครับเนี่ย
ได้เพราะว่ามันสิออกอันนี้อันอันนี้ให้ไผพ่อ
อันนี้ให้น้องซ้ายต่อพอ
แต่ละอันมันไปหน้าเพิ่นน่ะ
นี่บ่มองไม่ติ้งหมองปล่อยป่า
ได้
แม่น
เป็นยังกับเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ล่ะน้องปล่อยป่า
มาตัด
อืม
เพิ่นมาลักเจ้าของเพิ่นมาเอาไปกินหมดล่ะ
ช็อตบ่
เออเดี๋ยวสิเก็บ
จักช็อตหรือว่าอันซีดเบ็ดบ่
ฮะ
ตกเบ็ดบ่
อันไหน
น้องป่า
โอ้ยมันโครงการไงปัน
ทั้งแหทั้งสุเนี่ยแล้วเจ้าของบ่ได้มาเฝ้า
เอาเท่าอัน อันนั้นหักตัวนั้น
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยเจ้าหักตัวนั้น
ต้นกล้วย
ว่าใครได้มาดูแล
เที่ยบ่หรอก จ้าดหมอสิดำหน้า
สีดำนะ
เสียงผู้ใดบอกมุมมุมไม่
เอาแม่เฮา
จังว่ามันมีตังใดก็ขึ้นน้ำลงมาสูบที่ลงมาติดสูบเป็นพุ่นพูนพักกระเดือดปันโศกเขาไม่จริงอยู่ทั้งพุ่น คู่ขาด
ที่จริงอัน ก็นี่ เป็นที่บลุ่มมันบ่ที่ ที่ดอนขุดดินออกมันบ่
บ่เด
นี่เป็นลุ่มจังซี่
มันมันเป็นพื้นที่จังสิไหมครับพื้นที่แอง
เป็นแอ่งกระทะ
แมน
ตรงมา
ทั้งพุ่นทั้งโน้นให้สิก็ลงมาทั้งนี้ก็โน้นมาสิ
สูงมาต่ำ อ๋อ มองนี่เป็นแอ่งบ่นี่
แมนแต่แต่แต่มันท่านเป็นหน้ามันก็มันก็สิเป็น หน้ามันก็จะไปจังสิไหมครับนี่
เอาเลยมาป่านขั้นแค่ตักน้ำไว้
บัดนี้เขาน้ำมันตัดกันแท้
สมพ่อหอนยามมันฝนตกมันขาด
เกือบสิเป็นเกือบสิเป็นพื้นที่ภูเขาหมดแล้วกันเดี๋ยวเนาะ
พูนทงหนึ่งอยู่คนละ
อันนี้ทงนึงผมอยู่นี่ดินั่น
นั่นเด้
สาร
น่ะอยู่
ท่านสอ
คามไม่มีภูเขาแต่บรรยากาศเหมือนภูเขาเนาะ
ครับ นั่นทงนั่นเลยบ่เฮ็ดให้คนเฮ็ดเอา
กล้วยอย่างนี้พันอย่าง
บ่ไหว จักได้หยังก็มาปลูก
น้ำว่า
ที่แม่น
ก้าม
อีอ่องน้ำว่า
เออ
ตรงนึงก็นี่เรามองกันมองถุงปุ๋ยวางกันนะครับสองคล้องกันนะสิบอันนั้นพื้นที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองไร่
บ่รักจังไหนก็ยังว่าป่าเขาเจ้ารักเอาอยู่นี่
เนี่ย
โอ้ดีแต่มาดามว่าทางนี้เขาเจ้าว่ารักของกันเนาะว่าซั่น
เออ
ปลาบ่ยังเดี๋ยวผมปล่อยไว้ได้กินยางใกล้อยู่แล้วแล่นบึ้มบึ้
บ่ยังปล่อยบักไหล
มาดามสิบอกว่าเป็นยังอันนี้คือเรือหลายเนี่ย
ม
อีหลีพี่ซอย
อันนี้เพิ่นมาเอาเพิ่นยังได้ปลา
อันนี้
เออ
คันเป็นซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ้านบุ๋มบ่เหลือแน่
มันห้องก็
อันนี้เพิ่นบ่อยาก
มันห้องก็เกิด
เพิ่นอยากปลา
ซึ่งมันห้องก็เกิด
นี่ล่ะแกงกินแรงเฮา บ่ฮอดแรงเลยบ่แม่
เอากระดิ่งนี้แกงเลยต้มเลยดิเดี๋ยวสิต้ม
แกงกินนี่ก็ได้แต่จะสิครับ
คันเป็นบ้านบุ๋มนะ
เออ เดี๋ยวเขาไปเอายานาง
นอนหน่อยขึ้นมาพุด
กินกับเรายานังไงไปเอา
เอา
กับบ่เหลือ
ไปเอาเครื่องปรุงมา
เออ
อีหลีพี่จอ
เออได้คลิป
แกงสดกินเล่นๆนี่
แกงกินแรง
คลิปแกงหน้า
แหละนี่
แมง
เฮ็ดแกงกินเล่นเฮานี่ล่ะ
ไม้พอดีจ้า เห็นว่า ยายไล่เราเฮ็ดคลิปกินข้าวเฮ็ดให้คนเบิ่ง
สุดยอด
นั่นก็พากันไปงมหอย
นั่นกว่านั่นก็มีคุณหมอ
ต้องเอาอัน
ทุกก่อพุ่นทางพุ่นก็กำลังเกิดหลาย
ได้เบิ่งคลิป เบิ่งคลิปยายไล่
เอาใส่เขา
เดี๋ยวสิถามมัน
ว่าที่ ที่น้องเล่าเอาสีฟ้าลงนั่น
เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งกัน
ครับ เราเอา
ป้าอัน
สารสิ
ยายเล่าอยู่ในบ้าน
ลงสีเอง
ผงผงปรับสีน้ำ
หน่อไม้หวานเพิ่นอัน
อืม
ไม่ไม่ไม่มีผลเสียกับน้ำกับดินกับปลาอยู่ได้
มัน ยังบ่
พักคิวไหม หมอ ใช้พักคิววะ
พอแล้วเนาะ
เอาไม่ได้แกงแบบแกงแบบ
เอาบ่เอาบ่ได้แกงเห็ดเพาะแม่
เจ้าก็ต้องแกงแบบแกงแบบไฮโซแกงแบบบอคือสบาย
หลายเอาบ่เสียนเอาเมื่อบ้านน้ำบ่สิสับขึ้นรถให้
บอค่ะพ่อ
เฮ็ดไปซื่อๆนี่นี่
หมักเดือไปเอาหมักเดือไปกินกับเมียง
ว่าอีหยังนี่ว่าอี
เออได้กินบักเดือยเถอะบ่
เอาไปกินกับเมียง
มาเดือที่กินปลาร้ากินน่ะ
แม่บัดนี้โทษเด้อ
บักเกลือแม่อันที่เขาเอาไปกินกับเมี่ยงนะ
บ่เคยแหม
เบื้องต้นมันบ่เคยเห็นต้นมันบ่
พี่ไปพี่อังพี่ทางนี้มันหก
ใช่ค่ะ อยู่อยู่บ้านพ่อการกับต้น
ไปพี่แม่เฒ่า
ฮะมัน
น่าจะพี่วันนี้มันหก
ตั้งที่อยากจังงางไงเนาะ
นี่มันน่าจะแห้ง
อันนี้
จักหน่อยไป
ห้อยซับหน่อไม้บ่
หือ
ห้อย
บ่ผมสับอันนั้นสับปวกสับปวกทิ่มลงน้ำให้ปลากิน
ปวก
อันนี้อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่อัน
ยังก่อน
ไผ่เหลี่ยม
นอนนั่นเอาได้บ่คุณหมอมันยาวแล้ว
นี่นี่นี่
ยาวบุดค่ะ
แม่ได้ผล
เอาซ้ำนี่ล่ะ
ต้นต้นย่างหน้า
นี่เราผมโครงการผม
ต้นน้อยก็ได้เฮ็ดพร้อม
โครงการจุดปลูกอย่างไร
แกงแซ่บเลย
พากัน
จ้า
ไปตลาดบ้านหนองเมืองทานมันนั่นก็จะเอา
วาสนาฝากบุ้มได้นี่
เอาเห็ดเผาให้
อันนี้บอกสามเจ็ดสามเจ็ดใหญ่
นี่
ปีกำลังปี
ชีวิต
สองปีได้บ่นี่
อันนี้ต้นหยังเนี่ย
น่าจะไอ้ต้น
ต้นเสียวบ่
ขาม
ทำเทศไหมครับ
ขามเทศขามแปร
แปลไหมแม่ มาทำเลี่ยนไหม
เอ้า ทั้งทั้งพี่คือคือบ่คือทางบุรีรัมย์เหรอ อีหลี
เป็นหยัง
มันเป็นอุดมสมบูรณ์เนาะบ้านบุ้มเป็นกระแดงแหม
อ๋อทางลา
อีหลี
นี่ผมกำลังบำ อันนี้ยังบ่ใหญ่เป็นสิคนนี้อยู่นี่
โน่นนี่ก็เฮ็ด
มันเป็นดินเหนียว
เถียงได้เด้อ
ผมว่าสิเฮ็ดเถียงนั่นล่ะโครงการว่าสิเฮ็ดบ้านริมน้ำอยู่นี่แต่ว่า มันบ่มีผู้ใดอยู่ลูกกับเขาก็ไปรับราชการแล้วบัดนี้ก็
บ่มีผู้อยู่บ่มีผู้ดูแลซ้ำ
หลานก็มันก็บ่ใครลุกมาจังซี่แหมมัน
พอหยุดบ้านซ้ำ <laughs> พอหยุดบ้านสิว่าซ้ำอันเฮ็ดเถียงหน้าไว้เขามาซีดเบ็ดเอาปลากกับของ
ว่าเขาสิมานอนผิดเบิดตุติ
เออมันทางคนเที่ยวเนาะทางไหน
แม่นแม่นอีหลีคันคันลักปลาก็บ่ได้
แม่น
หลักหลักหลักจ้าหลัก
เด้แม่
รัก
ต้องหาคนเบิ่ง แต่ก็บ่ได้อีกล่ะ
โอ้ ฟังนี่กับของเฮาบ่นี่บ่ครับคนละเรื่อง
ของของเฮาก็คือ
ข้องเดียว
สามคลองนี่แหละแต่ว่าแบ่งกันแล้วคือได้คลองนี้
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสักกันพอกันไม่คลิปหน้า
นี่ยางได้บ่ล่ะบัดนี้เฮา รู้ว่าเบิ่งต้นเดือก่อน
ที่ตกมาตอนสมัยเด็กหน่อยแม่ไปเลี้ยงงัวแม่
สำหรับคลิปนี้ โอ้ยจะใครเข้าไปทางนั้นเนาะสะเนาะ
นี่
ทางไหนกลับกลับขึ้นทางพุ่น
บ่มาอีรถมามาได้อยู่
ไป
เด้ไปนี่ก็ได้